เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Roblox Phantom Forces ห่างหายจาก Phantom Forces ไปนานมาก วันนี้ขอหวนคืนกลับมาหน่อยละกัน การกลับมาของเราเนี่ยก็มาพร้อมกับช่วงของเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ซึ่งตัวเกมก็ได้เปลี่ยนจากธีมปกตินะครับให้กลายเป็นธีมผีๆให้สอดคล้องกับธีมเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมบอกเลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลย อย่างที่เห็นชัดเลยคือตัวละครเราออกแนวเป็นซอมบี้ผีดิบผีดิบหน่อยให้สอดคล้องกับฮาโลวีนแล้วก็เรื่องของแผนที่มีการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นธีมฮาโลวีนผีผีดุดัน horror dark dark หน่อยนะครับผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆครับแล้วก็เรื่องของอาวุธใหม่ๆครับเกมก็ได้เพิ่มยัดเข้ามาเหมือนกันนะครับอย่างเช่น พี พี สิบเก้า Bizon Kinkov เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Type แปดสิบแปด นะครับแล้วก็เรื่องของสีนะฮะเพื่อให้มันเนี่ยสอดคล้องกับแนวน่ากลัวนะครับผมและอัปเดตที่ผมชอบมากสุดในฮาโลวีนนี้บอกเลยว่าคือเจ้านี่ครับ <laughs> นี่ ระเบิดนั่นเองเป็นระเบิดกะโหลกมนุษย์ครับ โคตรเท่แปลกใหม่ชะมัดเลย ปาไปก็ตุ้มมีเสียงหัวเราะด้วยนะส่วนการกลับมาในวันนี้ของเราเนี่ยผมจะมาใช้ปืน เอ็ม สิบหก เอ สาม ซึ่งแต่งสีเป็นสีส้มให้ match กับสีฟักทองเป็นธีมฮาโลวีนนะฮะส่วนเกมในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปกับ map ฮาโลวีนนะลุยเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่คือด่าน Evil Duck Castle ฮะมันเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าผีดิบผีดิบแน่นอนสไตล์ธีมฮาโลวีน เราคือฝ่าย Phantom ข้าศึกเป็นผีก็คือฝ่าย Ghost Let's go นี่ก็จะเป็นโหมดอ่า King of the Hill หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปยึดพื้นที่แล้วก็ตรึงจุดเอาไว้ จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ชนะไปนั่นเอง ผมอ้อมมาแล้วกันนะ จะมีใครคิดเหมือนผมไหมเนี่ยที่อ้อมๆมา บรรยากาศมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าธีมฮาโลวีน คือช่วงนี้เนี่ยมีแต่ด่านมืดๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> เอาจริง ผมต้องการความหลอนไงหลอนระทึก ผมอ้อมมาไกลมากไม่เจอใครเลยวะ มาถูกมาผิดทางเลยวะเนี่ย <laughs> เราจะอ้อมมาเกิดข้าศึกเพื่อจะมาตุ๋ยเขาแหละ อุ้ยนั่นฮะ แตกหนึ่งแล้ว ได้มาหนึ่ง เขาไม่เอะใจสักนิดเลยว่าเราหลอยอยู่มองหน้าอย่างเดียวเลย แบบนี้ก็เสร็จโจรสิวะเพื่อน นี่ไงล่ะ <laughs> อุ้ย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 ระเบิดดีกว่าอืม เออ เลือดเหลือแค่ห้าสิบหกว่ะ ยิงหลายตัวยิงไม่ได้เลยว่ะโถ่เอ้ย บนหัวเราเปล่า นั่นไงหนึ่งตัวหลัง ระเบิดจุ่มเข้าไป สุ่มๆไปครับเผื่อโดน เมื่อกี้มีคนเมื่อกี้มีคน เอาตายแล้ว <laughs> โดดมาตายเฉยเลยพี่แกงงมากงงหนัก ได้กระสุนเพิ่มมา ต้องการกระสุนครับตอนนี้เพราะว่าเราสเปรย์สแปมปืนหนักๆเลย แตกหลาช็อตเขาด้วยเป็นไง เพื่อนก็ assist ไป เราต้องตึงบริเวณแท่นบูชายันตรงนี้ไว้แหละ เนี่ย เราจะบูชายันอะไรบางอย่างครับ โอ้โหมานี่คือแบบดง ดงแห่งความตายเลยฝ่ายเราดักกันเต็ม <laughs> ดูดูจุดนู้นดิ อื้อเลยอ่ะ มีไหม โอ้ยไม่ไหว มันเริ่มมาทางเมื่อกี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราอาจอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อย อย่ายึดไม่เอาไม่ยึดดิ โอ้โห หัว อย่าซุ่ม อย่าซุ่มโปร่ง ไอ้ ไอ้ ปาเข้าไป มันต้องมีคนโผล่บ้างแหละ ข้างบนเปล่า สกอร์เราต้องฆ่าให้ถึงสักยี่สิบกว่าตัว มาตรฐานเรา แตก กระสุนใกล้หมดแล้วด้วย พี่แกโยกไง <laughs> แม่ยิงฟรีอีสปอร์ตเป็นงี้นี่เอง โหศพลงมาเกิดเลยครับ ศพพวกผีดิบ ทั้งหลายแหละ เดี๋ยวจบเสร็จแล้วโอ้ เดี๋ยวอุทิศบุญกุศลไปให้นะ ศพเยอะเกิน แล้วศพไม่หายด้วยนั่นน่ะ สกอร์เราเป็นไงบ้างค่าสิบสี่ตายสองนะครับ ก็แจ๋วแจ๋วอุ้ย โอ้โหสองตัวรวดเลยคุณผู้ชมครับจากจุดนั้นจุดเดียว <laughs> เลือดเหลือสี่สิบเก้า เออ เฮ้ย <laughs> โลกเลยโลกเลย เอาปลาชิ่งไป เรียบร้อย enemy kill ผมเริ่มจะบาดเจ็บหนักแล้วแหละผมต้องรักษาตัวเองก่อน คืออยู่เฉยๆครับให้เลือดมันเด้ง เฮ้ยแต่เอาจริงนะพูดถึงภาพรวมเนี่ยภาพรวมค่อนข้างจะดีมากครับบรรยากาศแบบสไตล์ยุคกลางอัศวิน แบบสุสานโบราณอะไรเงี้ยข้างหน้าข้าศึกเต็มเลย เอ้ย เอ้ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเลือดเหลือสิบห้าแล้วระเบิดมาระเบิดมาระเบิดระเบิดระเบิด <laughs> อบังก็มาเขาด้วย เช็คให้แน่ใจคือผมเลือดน้อยผมต้องเล่น safe safe หน่อยครับถ้าเราบ้าเราก็ตายจริงไหม ข้างหน้าการเคลื่อนไหวอื้อเลยนั่นนั่นนั่น เอา <laughs> ออกมาตายเลย กูยังไม่ทันทำเลยเลยเขาว่างั้น ถ้าออกมาตายเลยแสดงว่าเลือดมันน้อยอยู่ครับ เราก็แบบไปยิงเสริมอะไรเงี้ย assist เปล่าไปดู ได้ศูนย์เติมมาละ เกมนี้ยิงทะลุได้นะครับ เนี่ยเรายิงกระดาษไปเถอะ เดี๋ยวก็โดนเองอะ ขวาเป็นไงขวาเคลียร์ มาอีกแล้ว โดดมาเป็นงูเลยนะ เลือดเหลือหกแล้วว่ะ ฝ่ายเขามีปืนดีแน่นอนเลย บนหัวเราอะชัวร์ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะตายเลยผมต้อง save ก่อนเลือด ขึ้นมายี่สิบแล้ว ต้องการกระสุนด้วยวิ่งเก็บกระสุนระเบิดมา เออเออโอเคตายก็ดีเหมือนกันครับได้กระสุนใหม่แล้วก็ได้เลือดใหม่ด้วยจะได้ไม่ต้องวิ่งเก็บให้เสียเวลานะ <laughs> ไม่งั้นมันก็ต้องเล่นแบบระแวงระวังต่อไปครับ ผมพยายามเล่น safe ที่สุดจะได้ไม่ตายเยอะ ข้างหน้า ระเบิด เออ ยึดจุดได้ก็ได้เปรียบแล้วเนี่ยงานเนี้ย นั่นระเบิดฆ่าคนได้ด้วยครับโอ้โห อ๋อฆ่าคนที่มันยิงเราเมื่อกี้ไง สี่สิบแปดนะครับเลือดอ้อมดีกว่า จะไม่ต้องดักที่เดิม <laughs> ตกใจ ผมไม่ตกใจเลยแหละ ตกใจ โอ้ย <laughs> โอ้โหไม่ไหวอะมาสองไม่ไหวอะ ปืนยิงไม่ทันนะ ระวังทางขวานะเว้ยข้าศึกมันจะมาทางขวาเยอะขวาของเอสอะ โดนขวาหนักมากเมื่อกี้ผม ตรงกลางยึดอยู่เปล่า ระเบิดสุ่มไป เราเราโดนปิดล้อมแล้ว พระเจ้าช่วยหน้าแดงแจ๋เลยผม ไปไหนครับพี่ คุยกันก่อน แวะคุยหน่อย ด้านหน้าต้องมีคนออกมา ออกไหมออกไหมออกไหม เฮ้ย เออ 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 สกอร์เราค่ายี่สิบหกตายห้านะครับ เกมใกล้จบแล้ว เราจะเป็นฝ่ายชนะกันแล้วครับ เราเสียพื้นที่ดีกว่า อ้อมเลย ตรงไปทางเข้าทางนั้นเดี๋ยวมันรู้ว่าเราเข้าไปมันก็ดักเราได้ดิวะ เออ โอ้ย <laughs> นี่มันกองร้อยชัดๆกองทัพผีดิบกำลังมุ่งหน้ามาหาเรา เมื่อกี้เยอะจริง ไม่น่าอ้อมเลยกู <laughs> อ้อมไปหาอะไรวะเนี่ย เข้าจุดเลยปะล่ะ ใครกล้าเข้าจุดบ้าง สองตัวรวด ได้สองตัวรวดเลย ใครอยากยึดยึดเลย เดี๋ยวดักให้ ไม่มีใครตามนะ มีว่ะ สองตัวรวดอีกแล้วโอ๊ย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  สะเก็ดระเบิด สะเก็ดระเบิด เราต้องเล่นแบบมีสติสัมปชัญญะครับ ก็คือดักกันแหละ ห้าวมากก็ตายเยอะ มีคนอยู่ข้างหน้าด้วย มานี่แล้วกัน อ้อมอ้อมอีกแล้ว ต้องอ้อมอีกแล้ว เมื่อกี้เจอจุดนี้เยอะนะครับ ตอนนี้ผมตายล่าสุด ข้างบนไงล่ะ โอ้แลกกันไป แหมจะมาตุ๋ยบ้านเขาซะหน่อย เกิดใหม่ครับรอบนี้ เกมไม่จบในอีกหกนาทีครับ แต่แต้มข้าศึกเนี่ยจะลดต่อเนื่อง ก็หมายความว่ามันก็ใกล้จะแพ้แล้วแหละครับ ระวังระวังระวัง เออ เควียงระเบิดไปแล้ว เอากระโหลกมนุษย์ไปกิน เผื่อโดนเผื่อโดน เฮ้ย damage ดังปริดังปริแสดงว่าต้องได้รับ damage บ้างแหละ แรงกระแทกอะไรเงี้ย โอ้ยโอ้ย ระยะไกลไม่สู้ครับ หลังเพื่อนหลังเออลอยหลังกันกระจาย สกอร์เราตายแปดเลยครับค่าสามสิบเอ็ด ค่าศึกเหลือหนึ่งร้อยสิบแต้มถ้าจบหนึ่งร้อยสิบแต้มก็คือข้าศึกแพ้เลยมันคงจะตีตื้นเราไม่ทันแล้วเลยครับมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ทันแน่นอน ฝ่ายเราเองก็เล่นดีขนาดนี้ อึ๊บ สายเปล่า นั่นแหละ แตกหนึ่งแล้ว มองซ้ายให้ดีเลย เราได้จุดคืนแล้วผมไม่เน้นยึดนะครับผมเน้นฆ่า อู้ระเบิดมาเวแล้ว มานู่นเฉย มานี่ ปาคืนมา ปาไปปากลับไม่โกงเว้ย ออกมาดิออกมาดิ กระสุนเหลือน้อย บนหัวผมเหมือนมีคนนะเนี่ย แตก แตก อยู่เฉยๆก็มีคนมาให้ฆ่าเทปะล่ะ ผมอาจจะนอนดักทางนี้เพื่อความ เอ่อชะล่าใจของข้าศึกก็ได้นะ เผื่อมีคนหลอยหลุดมาอะไรเงี้ย มานี่อีกแล้วทางนี้อีกแล้ว ไม่อยากมาเลย มาแล้วมันจะต้องเจอเดี๋ยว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  ตายซะ โอ้ยขอโทษครับพี่ <laughs> เลือดเหลือยี่สิบสองเลยว่ะไม่ไหวไม่ไหว กลับก่อนกลับถิ่นฐานเดิม เอาตัวเองไปเสี่ยงแท้เลยเหลือสิบแปดแต้มครับคุณผู้ชม สิบแปดแต้มแล้ว สิบแปดแต้มสุดท้ายก็คือจบเกม ห้าแต้มโหรถไวมาก เอาเป็นว่าตายเป็นตายบูเลยแล้วกัน โอเค จี จี ฮะเราเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปในสมรภูมิปล่อยผีครั้งนี้เป็นไงปืนฟักทองผมไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับเราฆ่าไปทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเราจัดไปสามสิบหกตายแปดครับกับเทศกาลปล่อยผีของ PhantomForces วันนี้โอเคก็เกมจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องลองมาจัดกันเองแล้วแหละครับส่วนตัวผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้าชอบใน PhantomForces ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ PhantomForces วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปเลยครับ Happy วันฮาโลวีนครับ